สวัสดีค่ะ พี่เกดมาเดินออกกำลังกายหลังทานอาหารเย็นนะคะ มาเดินด้วยกันนะเพื่อนๆ มาเดินด้วยกันนะทุกคน เดินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ชมต้นมงต้นไม้ไปเนาะ ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีแดดอยู่นะคะ ยังมีแดดอยู่นะจ๊ะ กินไอศครีมเยอะเกินไปมันอึดอัดนะคะ ก็เลย อยากเดินเล่นนะคะ ไปตรงนี้ดีกว่านะ รู้สึกร่มรื่นดี ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นเห็นไหม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ ทุกๆคนหลังทำงาน ทางนี้ก็มีรถ เมล์ รถเมล์ รถเมล์คันใหญ่ๆนี่มีคนนั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คนสองคนได้เปล่า รถเมล์ที่เนี่ยมีหน้าที่วิ่งก็วิ่งไป คนมีไม่มีก็ไป ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ มันก็ออกมาตรงนี้ ออกมาชมบรรยากาศ บนถนนตรงนี้นะคะ มาเดินเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ จะร้องเพลงอะไรให้ฟังดีหนอ ร้องเพลงก็ร้องไม่เป็น แต่ร้องไห้อะเป็น ค่ะ พี่กิตก็จะ เดินลัดเลาะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคลองนะคะ ที่เอ่อ ที่ไหล ไปสู่ทะเลสาบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เกดให้ดูนิดหนึ่งนะ อืม สวยงามไหมคะ สวยงามเนาะ สวยงามจ้า ไปข้างหน้าอีกเนาะ เดินด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆที่รักทุกคน เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆดีดีค่ะ ถ้าเราไปข้างหน้านู้น ก็จะชนออฟฟิศ ซีเมนต์นะคะ แต่พี่เกดไม่ไปวันนี้น่ะ พี่เกดอยากเดินในป่า นี่เลี้ยวตรงนี้เลย ก็ลงตรงนี้นะคะ ลงดีๆนะเพื่อน ลงดีๆนะทุกๆคน อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ เจ๊กุ้งบอกว่า ให้กำลังใจกันหน่อยนะ นี่ค่ะ ก็เป็นที่เดินออกกำลังกายอีกนั่นแหละเนาะตรงนี้ สุดยอดมากเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำคลองเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะเป็นเนินสูงขึ้นไปนะ พอขึ้นเนินไปลงไปก็จะไปเจอบริษัทซีเมนต์นะคะ นี่ เดินเล่นอย่างนี้มีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันร่มรื่นดีนะคะ พาเพื่อนๆเดินนะคะ อย่าทิ้งกันนะ ไปด้วยกันนะจ๊ะ พูดเหมือนเจ๊กุ้ง พูดเพราะมาก ให้กำลังใจกันหน่อยนะ พูดไม่เป็นเนาะ พูดไม่เพราะเท่าเจ๊กุ้งเลยอะ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปชม ความงามของต้นไม้ใบหญ้านะคะ ตรงนี้พี่เกดเคยมา ทำคลิป ร้องเพลงให้เป็ดฟังนานแล้วนะคะ นะคะ แต่วันนี้น้ำมันลงเยอะ น้ำมันน้อยปีนี้นะคะ ก็เลย ไม่มีเป็ดมาหานะคะ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้สักนิดหนึ่งเนาะ อืม นั่งเล่นสักหน่อยนะ อ่ะ ได้ยินเสียงเป็ดไหม อย่าทิ้งกันนะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ